เอาเอาเศษขยะไปนั่นเนอะโน่ เป็นหมูอะไรเห็นเงินตัวครบยังวะ สามร้อยแม่ใครครบยัง
ครบแล้วครับ
ฮะ
บนหาที่ปีที่ไหนที่
ฮะ
บนหาที่ปีมันถึงที่มา
สองหมื่นแล้วนะ มันล่าสองหมื่นเหรอ หมู่บ้านกับมันนี่ อากาศหนาวแล้ว หุย เจ๊ไพตกมันหรือเปล่า ไพบุญตกมันหรือเปล่าดู ตกมันกี่ตัวนะ ใช่แล้วครับเจ๊ไพตกมัน ตกมันครับ ทีนี้ตกมันกี่ตัวแล้ว ตกมัน หลายเชือกเลย ตกมัน สูงไปดู สูงไปดู โอ้โห ตกมันจริงหรือตกมันหลอก เธอไม่บอก เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ตกมันจริงหรือตกมันหลอก อ่ะ เจ๊ไพ ตกมันหรือเปล่าเนี่ย ใช่แล้วครับผม ตกมันครับผม โอ้โห ฝั่งนี้ ยาวเลย นี่มันอะไรวะเนี่ย ตกมันทั้งซุ้มเลยเหรอเหลือ อืม ท้องเขาว่าช้างตกมันช้างท้องนะเจ๊เธอดูเนี่ย ดูหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ป้าเจ๊เจ๊ตกมัน เจ๊ไพตกมันครับ เขาว่าช้างตกมันคือช้างท้อง เสร็จปุ๊บมาดูเจ๊ลำทีนี้ ป้าดนาโนก็ตกนิดหน่อย แต่เหมือนเป็นแผลเลยวะ เป็นแผลไหม เออเป็นแผลว่ะ เป็นแผลวะ เป็นแผลคืออะไรวะเป็นแผลหรือว่ามันลอกเฉยๆหรือเป็นแค่ดินวะ ก็ไม่เห็นมี ให้น้องอาบน้ำดู แผลจากอาการตกมันอ่ะ มันแบบ จะชุ่มมันยุ่ยเหรอ เนี่ย อันนี้อันนี้ตกหนักนะครับ เราต้อง ทำคลิปเจ้ไพตกมันก่อน ให้แม่มาดูย้อนหลังนะ ว่า เจ้ไพตกมัน มองมานี่เห็นแวบๆเลย ดูปะเนี่ย มาดูฝั่งนี้หน่อย เออฝั่งนี้ไหลจวดๆเลยพี่น้อง ฝั่งนี้ไหลจวดๆ ไหลจวดๆเลย เจ้ไพตกมัน เจ้ไพตกมันจ้า เศรษฐีบ่อน้ำมันสามบ่อครับ บ่อน้ำมันสามบ่อครับ อันนี้ก็ใกล้ออกลูกหรือเปล่า ตัวนี้นี่นมใหญ่มาก นมแบบคัดเต้ามาก เจ๊ดำเจ๊ไพ ฝุ่น อันนี้แบบไหลแบบว่า แม่น้ำเลยนะ ไหล อาบเลยอะ ทำไมเจ้เธอเธอสมบูรณ์ตลอดเลยฮะ ชื่นตกมันไหม ชื่นตกมันไหมลูก ไหนดูชื่นดิ ชื่นไม่ตกมันเหรอชื่นไม่ตกนะครับ เอออย่ามายืดึงของกัน ชื่นไม่ตกนะครับ ตกแต่ เจเจ เจเจ เดี๋ยววันนี้มีแตงโมนะครับมีแตงโมมี <laughs> ซีซีดิ ใหญ่มากนะครับดู ดูของเจลำนะ แต่แล้วดูของเจ๊ไผ่นะ อ้าว เจ๊ไผ่ไม่ไม่มีอะไรเลยเหี่ยวอยู่เนี่ย เฮ้ยก็ไม่มี เมื่อวาน ไปดูช้างเขาออกลูก อยากจะพูด เอานมเจ้ เจ้ลำไปเทียบเนี่ย ไม่มีตัวไหนสู้หรอกครับ โอ้โหฝุ่น เดี๋ยวผม เก็บขยะบัวก่อนนะฮะ เป็นโอ้ผมก็ตกมันเหมือนกัน เอฟ ซี ดู ผมก็ตกมันเหมือนกันดู ไหลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไลฟ์คลิปเก็บขยะพี่บัวใหม่นะครับผมสวัสดีครับ